สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมอยู่ที่ทีลอซู เป็นการเดินทางที่แสนยากลำบาก หลังจากที่อาหารมื้อเช้าเรากองไปรวมอยู่ที่ตำแหน่งสุดท้ายของปลายลำไส้ เพราะฉันนับโชคดูแล้วน่าจะกระเด้งประมาณ 700,000 ครั้ง เส้นทางเข้ามาเส้นทางนี้ได้ชื่อว่าสุดโหดและสุดหินมาก ฉันใช้เส้นทางสายอุ้มผางแม่กลองใหม่ แม่จันเลี้ยวเข้ามาทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง แล้วขับมาตามทางประมาณ 25-26 กิโล ในที่สุดเราก็มาถึง แต่เราจะต้องเดินเท้าต่อไปอีก1 กิโลครึ่งด้วยนะ จึงจะมาถึงบริเวณน้ำตก ฉันมาถึงแล้ว
น้ำตกทีลอซูนะครับอยู่ข้างหน้าผมนี่เองครับ เป็นน้ำตก ภูเขาหินปูนเกิดจากลำห้วย ตกจากช่องเขาขาดตั้งอยู่บนความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 900 เมตร ขนาดกว้างของน้ำตกประมาณ 5 สนามฟุตบอล จากระดับน้ำทะเล 900 เมตร ขนาดกว้างของน้ำตกประมาณ 5 สนามฟุตบอลและสูงประมาณ 200-300 เมตรครับ ไหลลดหลั่นเป็นชั้นๆ และมีความสวยติดอันดับโลก แวดล้อมไปด้วยป่าดงดิบสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันอยู่ด้านหน้าเนี่ย
ฉันขอมีสาระบ้างสักหน่อยนะ ในพื้นป่าแถบนี้เราจะพบว่ามีไม้ขนาดใหญ่ตระกูลยางหลายชนิด จะพบได้ในป่าเขตร้อนตะวันออกเฉียงใต้นี้เท่านั้นนะ ไม้เหล่านี้มีอายุยืนยาว มีขนาดสูงและใหญ่มาก พวกสัตว์ป่าจะอาศัยประโยชน์จากต้นไม้เหล่านี้ละนะ นกเงือกก็จะมาอาศัยทำรังอยู่ในลำต้น และสัตว์หลายชนิดก็กินผลยางเป็นอาหาร จะมีชาวพื้นเมืองเผาโคนต้นยางเพื่อเร่งให้ต้นยางผลิตน้ำยางเพื่อนำไปขายอีกที ส่วนเนื้อไม้ก็จัดว่าเป็นไม้ที่มีราคาสูง ในปัจจุบันถูกทำลายจนเหลือน้อยมาก ฉันก็อ่านข้อมูลมาจากป้ายที่ติดไว้ข้างทางเนี่ยแหละนะ เอาละใครยังไม่เคยมาก็ต้องลองมาเที่ยวกันดูนะ มาสัมผัสกับความอลังการยิ่งใหญ่ ที่ทำให้น้ำตกทีลอซูได้รับการยกย่องกล่าวขานว่า เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในเมืองไทย และยังเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ของเอเชียอีกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ฉันคงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะ สวัสดีครับ